คุณผู้ชมคะช่วงนี้พี่น้องผู้ใช้แรงงานเขารอฟังข่าวดีค่ะเรื่องปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคณะกรรมการค่าจ้างก็จะมีการสรุปตัวเลขชัดๆนะคะว่าแต่ละจังหวัดจะปรับขึ้นที่เท่าไหร่ นายเอกสิทธิ์คุณานันทกุลประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าคณะกรรมการค่าจ้างจะมีการประชุมรอบสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้เพื่อที่จะสรุปตัวเลขอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพื่อเร่งต่อส่งต่อให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติภายในเดือนกันยาที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ครับ
เบื้องต้นการปรับค่าแรงขั้นต่ำจะไม่สามารถปรับขึ้นได้เท่ากันทั่วประเทศแต่จะมีการพิจารณาจากตัวเลข จี ดี พี เงินเฟ้อลดหลั่นตามกันไปในแต่ละพื้นที่ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่จะพิจารณาปรับขึ้นตั้งแต่ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ตามที่ได้มีการรายงานก่อนหน้านี้นะคะทีนี้อย่างไรก็ตามทางฝั่งของนายจ้างก็ยังมองว่าถ้าจะต้องปรับขึ้นมาในอัตราที่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คืออัตราเนี้ยยังสูงเกินไป
อืม
แล้วถ้าจะปรับจริงๆเนี่ยให้ได้นะที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นอัตราที่เหมาะสมคือถ้าเกิดปรับเยอะกว่านี้ก็จะยิ่งไปกระทบกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี หากอยู่ไม่ได้ก็อาจจะต้องปิดกิจการไปนะคะและกรอบเวลาที่เหมาะสมซึ่งทางฝั่งของนายจ้างเห็นว่าควรจะบังคับใช้อัตราใหม่ในช่วงต้นปีหน้าค่ะ
อืม อ่ะ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
ค่ะ
เดี๋ยวรอสรุปตัวเลขว่าตกลงจะขยับเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ด้วยใช่ไหม
อืมใช่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันค่ะพี่
พื้นที่ด้วยนะ พื้นที่ไหนบ้างขยับราคาเท่าไหร่ค่าแรงนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันฮะ
ค่ะ